สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาพบมาพอมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าพี่น้อง อันอันมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินเมนูครับผมอันมื้อนี้ก็ได้เมนูอันแกงขั่วไก่บ้านครับผมแกงไก่บ้านครับผมมื้อนี้มาแซ่บๆนำบ่าวโซนเด้อครับผมมื้อนี้แกงไก่บ้านครับผมอันก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมอันบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมามามาพี่น้องมากินอันแกงไก่บ้านนำกันครับผมมึงครับผมพี่น้องแกงไก่บ้านครับผม อุ้ยแกงไก่บ้านครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมมื้อนี้ แกงไก่บ้านครับผม มามามาพี่น้อง จวดจาดนำกันครับผม น้ำแรกแหกมาพี่น้องจวดน้ำมันก่อนพี่น้อง อืมน้ำนัวครับครับผม มามามาครับผมไปบ่ทันได้กินข้าวครับผมมื้อนี้ มากินข้าวนำบ่าวโซนครับผมมื้อนี้แกงไก่บ้านครับผมมื้อนี้ อืม ได้ไก่บ้านมาครับผมมื้อนี้ไปแกงพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผมคำใหญ่คำโตพี่น้อง มา แซ่บหลายครับผม แซ่บหลายจนสมัครเลยครับ มามาครับผม กินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ แกงไก่บ้านครับผม แซ่บคือเก่าครับผม ให้บ้านนี้กินข้าวมาเด้อพี่น้อง แกงไก่บ้านนำบ่าวโซนครับผม แซ่บๆนัวๆนำกันครับผมมื้อนี้ สุดยอดครับผม ไก่บ้านเฮาก็สิ แซ่บกว่าไก่พันธุ์ครับผม แซ่บกว่าไก่สหฟาร์มไก่ตลาด สุดยอดครับผม มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง สุดยอดหลายครับผม <coughs> แกงคั่วไก่บ้านพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บครับผม แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง มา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 แซ่บๆนำกัน สุดยอดครับผม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัว แซ่บนัวจนลืมบอกน้ำพี่น้ำน้องครับผม คักหลายครับผม คักๆพี่น้อง น้ำนัวครับผม สุดยอดอีหลีครับผม เรียบร้อยครับผม ครับผมวันนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม วันนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ